ใครจะดูดูเลยนะฮะ ผมขอบายหนึ่งคนนะ หนังผีไม่เอานะ จากเรื่องจริงสู่ภาพยนตร์สยองขวัญนะฮะ บ้านเช่าบูชายัญครับ จากค่าย GDH ที่ได้คุณจิม โสภณ ศักดาพิศิษฏ์ครับนั่งแทนผู้กำกับที่เคยสร้างความหลอนให้ผู้ชมมาแล้ว ในเรื่องลัดดาแลนด์นะฮะในปี 2554 และยังได้นักแสดงชื่อดังครับอย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ มิว นิษฐาและต่าย เพ็ญพักตร์ครับมารับบทนำในเรื่องนี้ในภาพยนตร์นะฮะก็เรียกว่าเล่าถึงเรื่องราวของลัทธิประหลาดที่ทำให้ครอบครัวเจ้าของบ้านเนี่ยต้องขวัญผวา โดยเป็นการสร้างขึ้นจากเค้าโครงเรื่องจริงเลยนะครับที่แฟนหนังสยองขวัญครับต้องมาช่วยกันค้นหาเบาะแส ก่อนไปร่วมไขคดีในบ้านเช่าสุดสยองพร้อมกัน 6 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ตัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันมีความแบบลุ้นระทึก หลายคนที่เคยดูแล้วได้มีโอกาสดูก่อนอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันมีความเป็นหนังแอคชั่นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะมีความรสชาติใหม่ๆที่เราไม่เคยดูมาก่อนอะไรเงี้ยก็ ลุ้นเหมือนกันว่าคนดูดูแล้วจะรู้สึกยังไง
รู้ไม่เคยเล่นภาพยนตร์ที่เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วก็เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอ่านบทรู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันมีความน่าติดตามอยู่ตลอดเลยมันไม่สามารถพักไปห้องน้ำได้เลยอ่ะรู้ก็เลยแบบอยากจะรู้ว่าแบบตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นแบบกันไปเต็มที่แล้วเราอยากรู้ว่าแบบพอมันมาอยู่ในภาพยนตร์จริงได้ยินเสียงได้ยินภาพแบบที่มันมีบรรยากาศร่วมกันของคนในโรงอ่ะอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ตั้งแต่ GDH ส่งบทมาให้ แล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยอยากเล่น อยากเล่นมาก เพราะว่าเป็นบทที่เรายังไม่เคยได้รับด้วย character ที่เราได้เปลี่ยนไปทุกคนแบบที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพี่ใส่คอนแทคเลนส์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในบทมันก็ น่าติดตาม ระทึกใจ
ค่ะ
โอ้ย แค่ไม้เลย
แค่อะไรนะ
แค่ไม้ลูกชิ้นเลยอ่ะ
ไม้แปลว่าอะไร ไม้ลูกชิ้นอ๋อยังไม่ใช่น้ำจิ้มอีก
แค่ไม้ลูกชิ้น ยังไม่เจอน้ำจิ้ม
ก็วันที่ 6 เมษายนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องบ้านเช่าบูชายัญครับจะเข้าฉายโรงภาพยนตร์ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเพราะว่าหนังเรื่องนี้ถ้าดูที่บ้านเนี่ยผมว่าความสนุกมันหายไปครึ่งนึงเลย
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยอยากให้พยายามหลบ spoil กันแล้วก็
อืม
มาดูแบบไม่รู้อะไรเลยจะสนุกที่สุดครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ